เรื่องนี้ไม่รู้ว่าแผ่นดินสยามเนี่ยเตรียมที่จะสะเทือนหรือเปล่านะคะผู้ชมขาฮุนมาเนตเนี่ยแจกหนักเปหนักจัดหนักจัดเต็มค่ะให้กับทหารกัมพูชาบอกเลยนะคะใครที่สามารถสอยเครื่องบินของไทยได้ร่วงปุ๊บรับไปเลยทันทีไม่ต้องรอเงินเดือนออกสอยเท่าไหร่ปังปังปังจบเลยให้เลยทันทีค่ะผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยอะไรที่เป็นเงินเป็นทองโกยได้มันก็ต้องโกยแล้วล่ะค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะทราบกันดีนะคะว่าทหารกัมพูชาแนวหน้าชายแดนเนี่ยรู้สึกว่าโอ้จะอดอยากปากแห้งกันเหลือเกินต้องหาอาชีพเสริมเพราะทำไมรู้ไหมคะเงินเดือนมันค่อนข้างจะน้อยนะคะเบี้ยเลี้ยงวันละ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เรียวเนี่ยหรือประมาณสักสิบบาทต่อนายเองหลายนายเนี่ยบ่นอุบเลยไม่พอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไม่มีเงินพอจะใช้จนต้องรับงานรีวิวผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อประทังชีวิตให้ตัวเองมีเงินนั่นแหละค่ะกระทั่งล่าสุดแน่มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งรายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามาอีกหนึ่งช่องทางเพราะสื่อสายทหารเขมรค่ะมีการรายงานนะคะบอกว่าฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ยประกาศออกมาตบรางวัลอย่างงดงามให้กับทหารกัมพูชาที่สามารถสอยเครื่องบินรบฝ่ายไทยได้ในระหว่างการสู้รบแน่เล็งเลยใครอยากได้ลำไหนเล็งเลยนะคะนี่เป็นรายได้เสริมละถ้าหากว่าสงครามปะทุขึ้นระหว่างไทยกัมพูชาแล้วสามารถสอยได้รับไปเลยเหนาะๆลำละ หนึ่งหมื่น เรียวหรือสักประมาณแปดสิบบาทแน่แล้วถ้าหากว่าสามารถสอยรถถังของฝ่ายไทยได้อีกนอกจากบนฟ้าแล้วบนบกถ้าสอยของไทยได้อีกรับไปเลยเหนาะๆอีกคันละ หกพัน เรียวหรือสักประมาณ สี่สิบแปด บาทแน่รับไปเลยนะยิ่งถ้าสมมุติใครได้ทั้งบนฟ้าทั้งบนบกนะรับไปเลยหนอๆโอ้โหฉ่ำๆเลยค่ะแถมก่อนหน้านี้นะคะฮุนมาเนตเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามีการสั่งขุดซากเครื่องบินหนึ่งลำหลังจากที่เรียกว่าจอดทิ้งไว้นานกว่าสามสิบปีเอามาปัดฝุ่นสักหน่อยพร้อมละพร้อมที่จะสู้ละหวังว่าจะฟื้นคืนชีพเอาไว้บวกกับ กริพเพน หรือว่า M เอ่อ เอฟ สิบหก ของไทยเนี่ยนะคะจนทางด้านช่างเทคนิคทัพฟ้าเขมรเนี่ยบอก ท่านฮะ หาอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย เพราะรัสเซียเขาไม่ขายให้เราแล้วนะ เหตุใดก็เป็นเพราะว่ามอสโกเนี่ยไม่พอใจฮุนเซน หลังจากที่เคยประณามปูตินเนี่ยตอนที่ไปบุกยูเครนเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ท่านจำได้ไหม ฮุนเซนตอนเป็นนายกเนี่ยเคยเอาใจชาติตะวันตกด้วยการประณามรัสเซีย เอ่อ บุกยูเครนใหม่ๆในตอนนั้น แล้วก็ส่งทหารเนี่ยไปเก็บกู้ระเบิดไปช่วยยูเครนอย่างนั้นอย่างนี้ จนสถานทูตรัสเซียเนี่ยเขาออกมาบอกเลยให้มันหุบปากบ้าง เพราะหวังว่าชาติตะวันตกเนี่ยจะเห็นใจแล้วก็ยกเลิกคว่ำบาตรกัมพูชา วงเล็บโดยเฉพาะสหรัฐ แต่สุดท้ายชาติตะวันตกก็ไม่ได้ใส่ใจคำพูดของมัน นี่ เรียกได้ว่า คือมันก็เป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหเรียกได้ว่ามันก็จะเป็นเรื่องราวระหว่างประเทศยุกยิกยุกยิกจุบจิบจุบจิบนิดๆหน่อยๆนะคะ เอ่อ เรื่องได้ว่าเรื่องนี้ ไอเขาบอกว่าก่อนก่อนเหตุการณ์รัสเซียบุกยูเครนเนี่ยรัสเซียเคยช่วยเหลือกัมพูชาหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการเงินก็ดีอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ดีแล้วไม่พออนุญาตให้กัมพูชาเนี่ยส่งทหารของตัวเองอ่ะไปเรียนที่รัสเซียเหมือนที่ไทยเราส่งไปเนี่ยแหละเรื่องนี้เล่นเอารัสเซียเขารู้สึกว่าไม่พอใจเลยถึงขั้นลดเจ้าหน้าที่รัสเซียให้เหมือนในสถานทูตนะคะลดเจ้าหน้าที่รัสเซียในสถานทูตพนมเปญละอ่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลยรัสเซียไม่เคยให้ความช่วยเหลือกัมพูชาอีกเลยเพราะปากไอ้ฮุนเซนแท้ๆนี่สื่อเขาก็ออกมากระจายข่าวอย่างหนาหูเลยนะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงท่านเองก็อยากจะให้ขุดเครื่องบินมาแล้วก็เอามาเพื่อจะมาสู้รบกับประเทศไทยอะไรอย่างนี้เตรียมความพร้อมนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะประเทศไทยเนี่ยเราก็อยู่แบบสวยๆของเราไปนะคะเพราะว่าทางด้านของกองทัพอากาศในไทยเนี่ยก็พร้อมที่จะผลักดันค่ะอยู่สวยๆไปนะคะเครื่องบินรบก็พร้อมขึ้นบินภายในห้านาทีถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นซึ่งตอนนี้ค่ะเขาก็มีการเรียกได้ว่าผลักดันงานวิจัยสู่สายการผลิตแล้วก็ใช้งานจริงผ่านความร่วมมืออันแข็งแกร่งกองทัพอากาศค่ะได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานวิจัยภาคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะคะก็คือเหมือนว่ามีการจัดประชุมคณะกรรมการการส่งเสริมงานด้านวิจัยและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเพื่อแสวงหาความร่วมมือส่งเสริมแล้วก็ผลักดันด้านงานวิจัยให้สามารถต่อยอดไปสู่สายการผลิตแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนี่แหละค่ะแล้วอยากจะให้ตรงนี้แหละเป็นรากฐานทางเทคโนโลยีของชาติแล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนโดยมีการนำเสนอตัวอย่างโครงการสำคัญค่ะตามสมุดปกขาวทอนะคะครอบคลุมในมิติทั้งในเรื่องของทางอากาศก็ดีมิติทางไซเบอร์ก็ดีแล้วก็มิติทางอวกาศก็ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการวิจัยและพัฒนาอากาศยานไร้คนขับแบบพลีชีพโครงการวิจัยและพัฒนาระบบอากาศยานไร้คนขับเพดานบินสูงเสมือนดาวเทียมโครงการวิจัยพัฒนาเรดาร์เคลื่อนที่ โครงการพัฒนาเครือข่ายของระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธี โครงการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์เพื่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ โครงงาน เอ่อ เรียกว่าโครงการวิจัยแล้วก็พัฒนาดาวเทียมขนาดเล็ก โดยการบูรณาการความร่วมมือ เอ่อ การส่งเสริมวิจัยครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นก้าวสำคัญอีกหนึ่งก้าวของประเทศไทยนะคะ ในการสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่เข้มแข็งเพื่อเตรียมรับมือกับภัยแบบนี้แหละค่ะ พวกภัยคุกคามด้านความมั่นคงต่างๆนานานะคะ แล้วก็ในทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตต่อไป ตามหลักความมั่นคงของชาติไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินตรา แต่มาจากการพัฒนาด้วยมือของเราเอง แม่กองทัพอากาศเขาก็ไม่ธรรมดาค่ะ ใครจะสอยได้ก็สอยไป ถ้าสอยไว้ก็สอยไปเลยนะคะ เอาเป็นว่างานนี้เนี่ยให้กำลังใจทหารกัมพูชาเขาหน่อยแล้วกันค่ะ นายไหนสอยเครื่องบินรบของไทยได้รับเงินจากคุณมาเน็ตไปเลยค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ